ลงหลักร้อยแล้วทุกคนโอ้ยเรียบร้อยโบนัสมาโอ้ย สิบสี่ครั้งสุดท้ายนะครับผมนะโอ้โหได้สามร้อยเก้าสิบนะคุณผู้ชมมาร้อยเรียบร้อยแล้ว ลงหลักร้อยเรียบร้อยแล้วทุกคนโอ้โหเรียบร้อยไอ้เฮ้ย big win เฮ้ย เอ้ย มาได้ไงเนี่ย หนึ่งหมื่นสามร้อยห้าสิบ
คำเตือน คลิปนี้จะทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะ น้องๆ หนูๆ ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำและใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะจ๊ะ อู้ คามุย ไปแล้ว
เอาละฮะสวัสดีทุกท่านด้วยนะจ๊ะวันนี้มาพบกับพี่บังอีกเช่นเคยนะครับผมนะเอ้ยมาในสล็อตฟาโลกันเช่นเคยนะมาในงบ หนึ่งพัน นะ เปิดให้ดูแล้วเมื่อกี้นี้นะครับผมตั้งใน rate ศูนย์จุดห้า นะ เราปรับมาใน rate ศูนย์จุดห้า นะครับผมสำหรับใครที่ขออะไรไว้เดี๋ยว เดี๋ยวขอเดี๋ยว คิดดูก่อนแล้วกันเดี๋ยวขอทำให้นะเออแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งขอตอนนี้ขอเป็นฟาโรอันนี้ไปก่อนนะครับผมนะต้องขออภัยด้วยนะครับนะ อนาคตอาจจะมีนะมีแน่นอนนะเออแต่ตอนนี้ขอแบบนี้ไปก่อนนะครับผมนะ <laughs> เออมามามา มาเริ่มกันเลยนะ โอ้โหหลายคลิปที่ผ่านมาก็ คอมเมนต์ก็มีบอกว่าเฮียเล่นกี่โมงเฮีย ทำไมแตกดีจังทำไมผมไม่ได้เลยอะไรเงี้ยโอ้โห ผมบางทีผมก็ไม่ได้เหมือนกันนะ <laughs> โอ้ จริงๆผมไม่ได้เหมือนกัน <laughs> เออนั่นแหละประมาณนั้นแหละ ได้มีได้มีเสียนะครับทุกคนนะก็ถึงบอกว่า มันคือ อ่ารับชมเพื่อความบันเทิงนะครับผมนะแล้วใช้วิจารณญาณนะครับนะเออ โอ้ เสียก็เยอะได้ก็เยอะก็มี <laughs> โอ้มันเป็นอย่างนี้แหละทุกคนนะเออเข้าใจกันด้วยนะครับนะผมเข้าใจทุกคนแหละนะ เออมาใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub ให้ด้วยนะครับนะตอนนี้เข้ามาสู่ที่ subscribe สองร้อย สามสิบกว่าแล้วมั้งเออตอนนี้จะไม่ผิดสองร้อยสามสิบกว่าแล้วนะเออ ต้องขอบคุณทุกคนจริงๆด้วยนะครับ ชอบกดไลค์ใช่ก็กดแชร์นะครับไม่จำเป็นต้องกดแชร์ก็ได้นะกดไลค์กับ subscribe ก็พอนะครับผมนะ เออแล้วก็รับรอรับชมทุกห้าโมงเย็นของทุกวันนะเออแค่นี้ก็พอแล้วนะ <laughs> เอาละหนึ่งสามห้าสามนะ เหลือหนึ่งสามห้าสามแล้วนะเหลืออยู่ <laughs> เหลืออยู่พันหกตอนนี้เหลืออยู่พันหกจะรั่ว เดิมพันที่ยี่สิบห้าเท่าเดิมนะครับผมนะโอ้โหมาเลยว่ะ โอ้โหรอลุ้นรอลุ้นแบบจะจัดเลยทุกคนนะ <laughs> โอ้โหวันจันทร์ว่ะวันจันทร์มันทำงานของทุกคนว่ะ ว่ายังไงว่ายังไงสบายดีกันเปล่า <laughs> เอามาโอ้โหเอมาว่ะสามตัว ได้เท่าไหร่วะเนี่ย <laughs> โอ้โหจะลงหลักร้อยแล้วทุกคนโอ้ยเรียบร้อยโบนัสมาโอ้ย นึกว่าไม่มาแล้ว สี่เท่าสิบสี่ครั้งนะทางสายขวาเมื่อกี้นะ โอ้โห ใจหายใจคว่ำหมดเลยเอ้ย เอาละมาลุ้นลุ้นลุ้นโบนัสกันลุ้นโบนัสกัน เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห ไม่ได้ว่ะหกครั้งแล้วว่ะทุกคนนะ โอ้โหนี่ไงเห็นไหมทุกคน นี่ไงดูดู เฮ้ยไม่มาว่ะเฮ้ยเห็นไหมทุกคนเห็นไหม เห็นไหมมันก็ไม่ได้เหมือนกันนะดูดีขนาดโบนัสไปได้แค่นี้เอง <laughs> โอ้ครั้งที่สิบแล้วทุกคนดูครั้งที่สิบนะ สิบเอ็ดนะเออสิบสองแล้วนะเออ <laughs> สิบสามว่าไงมาดิมาดิโอ้โหมาว่ะมา สิบสี่ครั้งสุดท้ายนะครับผมนะโอ้โหได้สามร้อยเก้าสิบนะคุณผู้ชมนะมันก็ไม่ได้เยอะเสมอไปนะทุกคนดูไว้นะ อย่าบอกว่าเฮียได้เยอะเฮียได้เยอะ เออ บอกว่ารับชมเพื่อความบันเทิงนะครับผมนะ <laughs> เออใช้วิจารณญาณในการรับชมเยอะๆนะครับผมนะ <laughs> เออเอามา หนึ่งสามสามสามนะตอนนี้ศูนย์จุดห้าเลทศูนย์จุดห้านะ ทุกคนคิดว่ายังไงล่ะ <laughs> โอ้ เอาละมาต่อกันเลยมา โอ้โหเอาเอา ยังไงซี่ยังไงซี่เหลืออยู่ เหลืออยู่พันสองอะพันสองเลทศูนย์จุดห้านะ เอ้ยรั่วรั่วเอารั่วเอา โอ้โหเกือบมาแล้วเมื่อกี้นะ อะไรครับเนี่ยทำไมไม่มาให้เยอะๆเลยอ่ะ ฮะ ฉันรอเธออยู่นะ ฉันรอเธออยู่นะแจ็คพอตกับโบนัสกับฟาโรอะไรก็ตามแต่นะ ฉันรอแกอยู่นะ เอ้ยไม่มาให้เลยว่ะ จะลงจะลงหลักร้อยแล้วทุกคน โอ้ใจไม่ดีเลยว่ะโอ้ พันเก้าสิบสามแล้วว่ะ เฮ้ยโบนัสไม่มา โอ้ โอ้ยอะไรวะ เฮ้ยเฮ้ย มาดิลูก โอ้โห อีกช่องเดียวรอไปทำไม เฮ้ย จะรออะไรวะอีกช่องเดียวเอง เฮ้ย เหนื่อยใจเอ้ย มาดิ มาดิ เอาละ เอาละ จะลงแล้ว จะลง อ้า ลงหลักร้อยเรียบร้อยแล้ว ลงหลักร้อยเรียบร้อยแล้วทุกคน
Wow.
โอ้โห เรียบร้อย ยังไง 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 โอ้ย มาว่ะ มันมาให้อยู่นะ โบนัสป่ะ โบนัสป่ะ โอ้โห ไม่มาว่ะ โอ้โห หนึ่งสามสองแปดนะทุกคนนะ โอ้โห เมื่อกี้มันแอบมาให้หน่อยนึงนะ เออ เอา เอา อุ้ย มาสองร้อยนะคุณผู้ชมนะ มา มาดี มาหน่อยดิ อู้ เอ้ย เอาอีก เอาอีก เร็วๆ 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 มาหน่อย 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 <laughs> โอ้โห โคตร โคตรจะ โคตร โคตรจะลุ้น <laughs> อีกอย่างหนึ่งก็โคตรจะเกลือ โคตรของโคตรนะคุณผู้ชมนะ เอามา มา มา พันสองเจ็ดสิบแปดนะ ยังไง ยังไง ฮึบ ไม่มาเลยนะ เอาละ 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 วนลูป วนลูป เจ้าที่เดิมนะ โอ้โห ทุนยังไม่ได้เลยทุกคนนะ <laughs> เอ้ย ไม่มาเหรอ ไม่มาจริงเหรอ เอ้ย ทุกคน ภาวนาหน่อย อ้อนต้องอ้อนวอนละ จงมา จงมา โบนัสจงมา เอ้ย เฮ้ย บิ๊กวิน เฮ้ย เอ้ย มาได้ไงเนี่ย หนึ่งหมื่นสามร้อยห้าสิบ โอ้โห my god จะรั่วขำ โอ้โห น้ำหูน้ำตาแตก โอ้ย กำลังสวดมนต์อ้อนวอนอะไรก็ไม่รู้ เอา เอาล่ะคุณผู้ชมนะ เออ โอ้โห นึกว่าจะไม่ได้ซะแล้วนะ ตอนนี้ ได้มาหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบแปดเครดิตนะครับผมนะทุกคนนะ เออ ยอดชนะทั้งหมด หนึ่งหมื่นสามร้อยห้าสิบ นะ เออ โอ้โห เดี๋ยวปรับเป็นเรทหนึ่งให้ดูนะครับผมนะ ได้มา ห้าพันเจ็ดยี่สิบเก้า นะครับผม จากทุนงบพันหนึ่งนะ เออ ทุนเครดิตพันหนึ่งนะครับผมนะ โอเค ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ อย่าลืมกดแชร์และ Subscribe ให้ด้วยนะครับผมนะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ โอเค แล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับผม ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ สนใจเกมใต้คอมเมนต์ที่ปักหมุดไว้ได้เลยนะครับผมใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะ ไปละ สวัสดีครับ